สวัสดีครับวันนี้เราพบกับช่องตั้มบ้านครับผมวันนี้เราจะมาทำยำหนังหมูสูตรโบราณครับผม เรามาดูส่วนผสมกันได้แล้วครับว่ามีอะไรบ้างครับผม หนังหมูผมซื้อหนังหมูประมาณครึ่งโลครับผม หนังหมูต้มแล้วครับเอามาต้มเองประมาณสักครึ่งโลครับ หัวปีครับผมหัวปีครับหัวปีซอยให้ละเอียดครับผมขยำน้ำเกลือครับ จากมะนาว1ลูกครับผม ใบโหระพา หอมแดงครับผมหอมแดงซอย ตะไคร้ซอย พริกขี้หนูประมาณ6เม็ดครับผมซอย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือพริกเผาครับผม จะเป็นเครื่องส่วนผสมอย่างอื่นก็เป็นพวกน้ำปลาน้ำตาลพริกครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันได้แล้วครับเรานำหนังหมูที่เราซอยใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยพริกเผาครับผม ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ผมใช้พริกเผาประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะครับผม ตามด้วยหัวปีซอยครับผมใส่ไปเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ตะไคร้ซอยครับผม ตามด้วยหอมซอยครับผม1ช้อนโต๊ะครับ น้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ เคล้าให้เข้ากัน ทำการชิมครับผม ผมทำการเพิ่มน้ำปลาประมาณสัก1ช้อนโต๊ะครับ ใครต้องการความเผ็ดนะครับผมใส่พริกขี้หนูซอยลงไปประมาณสัก5-6เม็ดได้เลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำการชิมอีกรอบครับ อร่อยมากเลยครับผมปิดท้ายด้วยใบโหระพาครับผม ยำหนังหมูสูตรโบราณครับผมน่ารับทานไหมครับใส่หัวปีครับผมน่ารับทานไหมครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องตั้มบ้านๆด้วยครับ เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆให้ท่านรับชมครับผม ขอบคุณมากครับ